สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้บริหาร ท่านนักวิจัย ท่านผู้ประสานงานจากหน่วยงานในระบบวิจัย และนวัตกรรมทุกท่านค่ะ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ได้มีการจัดประชุมเพื่อชี้แจงกรอบการวิจัยและนวัตกรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในกิจกรรม NRCT Open House สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับการแถลงผลสำเร็จจากผลงานวิจัยและนวัตกรรม ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งการจัดกิจกรรมจัดขึ้นต่อเนื่องตลอด เก้า วันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการสร้างการรับรู้ การเตรียมความพร้อม การทำความเข้าใจร่วมกับประชาคมวิจัย ในการจัดเตรียมการส่งข้อเสนอการวิจัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมุ่งหวังให้การชี้แจงกรอบการวิจัย การเสวนาและการบรรยายในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำข้อเสนอการวิจัย ซึ่งจะมีท่านวิทยากร ท่านผู้ทรงคุณวุฒิได้มาร่วมชี้แจงแลกเปลี่ยนต่อจากนี้ จะเป็นการสร้างโอกาสให้เห็นภาพความพร้อมของการพัฒนาข้อเสนอการวิจัยคุณภาพ และให้ท่านนักวิจัยสามารถที่จะเตรียมตัวได้อย่างเหมาะสมในการจัดทำข้อเสนอการวิจัยที่เป็นมาตรฐานค่ะ ในวันนี้เป็นการจัดงานในวันที่ หก ของกิจกรรม NRCT Open House นะคะ ในวันพฤหัสที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นการชี้แจงกรอบวิจัยและนวัตกรรมในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมค่ะ ในส่วนของการชี้แจงกรอบการวิจัยนวัตกรรมของวช.ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด NRCT Open House สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับการแถลงผลสำเร็จของการดำเนินงานในงานด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม ถือว่าเป็นอีกแผนงานหนึ่งที่วช.ให้ความสำคัญในการทำงานค่ะ ในส่วนของการทำงานตรงนี้ในบริบทของการพิจารณาเพื่อให้เกิดโจทย์การวิจัยที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดในเรื่องของกระบวนการการทำงานร่วมกัน และเพื่อให้เกิดในเรื่องของการสร้างโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องขีดความสามารถของผู้ประกอบการและก็ภาคอุตสาหกรรม เราคงต้องพิจารณาในประเด็นเชิงเป้าหมายนะคะ ว่าตอนนี้ในภาพรวมของระดับนานาชาติเขามุ่งเน้นหรือมองในเรื่องใด อย่างเช่นในเรื่องของ Net Zero Emission หรือในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานเพื่อ ดูเรื่องของพลังงานทดแทนหรือพลังงานทางเลือก การลดการปล่อยคาร์บอนนะคะ หรือการนำผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อนำมาใช้เรื่องของการหมุนเวียนนะคะของตัวผลิตภัณฑ์ หรือการกักเก็บคาร์บอนด้วยวิถีธรรมชาติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นกระแส และเป็นส่วนที่การทำงานในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยควรจะให้ความสำคัญ แล้วก็มองในมิติของการทำงานในแต่ละระดับเนี่ยอย่างเหมาะสม นอกเหนือจากนี้นะคะ ในส่วนของแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างขีดความสามารถ การสร้างในเรื่องโอกาสและรายได้ และการสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศในมิติของเศรษฐกิจในเชิงของชุมชนท้องถิ่น ในมิติของผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมได้มีส่วนอย่างยิ่งนะคะ ในการเข้ามีส่วนร่วมในการทำงาน ซึ่งประเด็นเชิงเป้าหมายในด้านการทำงานเรื่องแผนววนตอนนี้ เรื่องของการให้ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ ได้มีการยกระดับศักยภาพและมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยใช้เรื่องขององค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีวิทยานวัตกรรม หรือในเรื่องของการเป็นกลไกเชิงระบบที่นำนวัตกรรมเนี่ยไปทำงานร่วมกับการสร้างความเข้มแข็งของผู้ประกอบการหรือภาคเอกชนในภาคพื้นที่ หรือในการให้นักวิจัยนะคะที่อยู่ใกล้ชิดกับพื้นที่ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะนำเทคโนโลยีทำตัวนวัตกรรมนำความรู้จากงานวิจัยที่มีความเหมาะสม ไปทำงานให้เกิดการยกระดับของคุณภาพหรือความเข้มแข็งที่เกิดขึ้น ตรงนี้เป็นประเด็นเชิงเป้าหมายที่เกิดขึ้นจากการทำงานค่ะ ตอนนี้ในเป้าหมายและกรอบการวิจัยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้วางในเรื่องของการทำงานเนี่ยไว้สี่เป้าหมายด้วยกันนะคะ ในส่วนของเอ่อตัว เป้าหมายแรกเนี่ยเรื่องของตัวงานที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่ม productivity นะคะให้กับผลิตภัณฑ์อาหาร มูลค่าของตัวผลิตภัณฑ์อาหาร โดยใช้ในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีให้เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต ยังเป็นประเด็นมุ่งเน้นที่น่าจะได้ให้การสนับสนุนและเดินหน้าต่อ เพื่อให้เกิดในเรื่องโอกาสใหม่ๆ เรื่องของฐานชีวภาพและความยั่งยืนที่มองในเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของเอทานอล ไบโอดีเซล หรือในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะคะ โดยใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมด้านชีวภาพ เราจะดำเนินการร่วมกันในการพัฒนาเทคโนโลยี หรือกระบวนการทำงานอย่างไร เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ robotic นะคะ ประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชน การใช้ประโยชน์ของธุรกิจในการพัฒนาการทำงานเพื่อยกระดับการบริหารจัดการ และการมองในเรื่องของวัสดุขั้นสูงนะคะ ไมโครอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ทรี ดี Printing หรือการพิมพ์ ภาพสามมิติโดยใช้ในเรื่องของตัว ความหลากหลายของคุณสมบัตินะคะ เฉพาะสิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นเชิงเป้าหมายเรื่องของกรอบวิจัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขณะเดียวกันในการทำงานเพื่อออกแบบแผนงานโครงการวิจัย นอกเหนือจากประเด็นเชิงเป้าหมาย นอกเหนือจากประเด็นเฉพาะในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของกรอบความวิจัยในปี หกแปด แล้ว ทางท่านนักวิจัยคงต้องฝากในเรื่องของการออกแบบ Impact Pathway นะคะ มุ่งเน้นในเรื่องของการมองในภาพไกล ในเรื่องของผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ผลกระทบด้านสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเรามองอะไร เราต้องการสร้างอะไร เพิ่มประสิทธิภาพด้านไหน หรือทำให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องใด ซึ่งตรงนี้มีประเด็นเชิงเป้าหมายเฉพาะมองไว้นะคะ และถ้าหากมามองในระดับ outcome ตอนนี้เทคโนโลยีที่ควรจะถ่ายทอดและขยายผลคืออะไร ประสิทธิภาพในการให้บริการหรือลดต้นทุนเราต้องใช้ productivity ตรงไหนหรือ by product อะไร ตรงนี้เป็นเรื่องที่คงต้องออกแบบนะคะในการทำงานร่วมกับทางผู้ประกอบการด้วย เห็นภาพอย่างเร็วนะคะผลิตภัณฑ์ต้นแบบผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้เกิดการ up scale หรือในเรื่องของแพลตฟอร์มใหม่ๆ ระบบอัตโนมัติ หรือกระบวนการที่ทำให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพ การลดต้นทุน หรือปรับปรุงคุณภาพที่ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะนำมาสู่ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของ input ต่างๆ องค์ความรู้เทคโนโลยีที่มีความพร้อม ทีมวิจัยที่มีความเข้าใจเข้มแข็งที่ทำงานแบบบูรณาการเครือข่าย ผู้ประกอบการที่มีความพร้อมในการสนับสนุนทั้งในเชิงงบประมาณ และก็การทำงานในเชิงกระบวนการร่วม เป็นเส้นทางของการที่จะบริหารในเรื่องแผนงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอุตสาหกรรมนะคะ ตอนนี้ในส่วนของงานที่เกิดขึ้นนะคะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เห็นภาพของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการนำกระบวนการทางด้านวิจัยนวัตกรรมเรื่องเทคโนโลยีไปเสริมให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นนะคะ มองทั้งในเรื่องของการนำตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ทำให้เกิดโอกาสทางด้านรายได้ อย่างเช่นเรื่องของอาหารเสริมโปรตีนจากเศษเหลือทิ้งกระบวนการผลิตน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อันนี้ก็เกิด product หรือโปรตีนอัดเม็ดจากกากถั่วดาวอินคา อันนี้ก็ทำให้เกิดในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็ใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบอย่างครบวงจรด้วย มีเซรั่ม booster นะคะจากสกัดเหง้าสับปะรด อันนี้ก็ยกระดับวัตถุดิบเหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะ เรื่องการใช้ประโยชน์จากการทำงานให้เป็นระบบ Zero Waste อย่างครบวงจร สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างของงานเพื่อให้เกิดฟังก์ชันของการทำงานในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ถ้าหากมองในเรื่องของดิจิตอลเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ เรื่องของระบบอัตโนมัติหรือหุ่นยนต์ ก็ยังคงต้องการการสนับสนุนในหลากหลายผู้ประกอบการในหลากหลายประเภทอุตสาหกรรมนะคะ มีตัวอย่างของการนำ เอ ไอ ไปใช้ในการควบคุมเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าของระบบทำความเย็น อันนี้ก็เป็นความพยายามที่มีการทำงานร่วมตามความต้องการของผู้ประกอบการ ร่วมกับการพัฒนาเชิงระบบในเชิงของวิจัยและนวัตกรรมนะคะ ลดค่าใช้จ่ายอย่างไร เพิ่มประสิทธิภาพอย่างไรนะคะวัดผลยังไง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างของงานที่ได้มีการสนและเกิดขึ้นแล้ว ที่วช.ให้การสนและมีการทำงานร่วมกับผู้ประกอบการค่ะยังมีในเรื่องของการนำเรื่องของกรีนนะคะมาออกแบบ อย่างเช่นเรื่องของการนำไบโอซิลิก้านะคะจากของใช้ทางการเกษตรนะคะมาใช้สำหรับผลิตยางรถยนต์ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาเชิงเทคโนโลยีนะคะผสมกับยางพาราหรือในการเพิ่มประสิทธิภาพของยางรถยนต์ในรูปแบบของการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็เป็นงานวิจัยและพัฒนาที่เกิดขึ้นค่ะยังมีงานวิจัยที่อยู่บนฐานชีวภาพด้วยความยั่งยืนนะคะ เรื่องกระบวนการผลิตชีวภาพอุตสาหกรรมผลิตเอทานอลนะคะ เราจะถ่ายทอดองค์ความรู้ เราจะทำให้เกิดในเรื่องของมาตรฐานของการทำงานในเชิงของการเป็นพลังงานทางเลือกแบบนี้อย่างไร อันนี้วิจัยและนวัตกรรมเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ ก็คิดว่าในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ ทางด้านความยั่งยืนที่เกิดขึ้น ก็จะสามารถที่จะนำในส่วนของการทำงานแบบมีส่วนร่วมระหว่างทางภาควิจัย และก็ภาคผู้ประกอบการในการทำให้เกิดการทำงานร่วมกันค่ะ ซึ่งจากประเด็นที่ได้มีการนำเสนอที่ผ่านมานะคะ ทางวช.ก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรม ในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะของท่านผู้ประกอบการ การเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยวิจัยและนวัตกรรมแบบมีส่วนร่วมค่ะ วช.ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหาร ท่านนักวิจัย รวมถึงท่านผู้ประสานงานในภาคีเครือข่ายการวิจัย ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม NRCT Open House สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมการจัด Open House ในครั้งนี้จะช่วยสร้างความเข้าใจระหว่างวช.กับหน่วยงานระบบวิจัยในการเตรียมตัวเพื่อขอรับทุนในปีงบประมาณ หกแปด ตลอดจนการทำงานต่างๆ ได้บรรลุเป้าหมายตามแผนวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณดรวิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นอย่างสูงนะครับและในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับดรวิภารัตน์ ดีอ่องให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ และต้องขอเรียนเชิญครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านนักวิจัยและท่านผู้บริหารจากทางวช.ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะครับสำหรับในการ NRCT Open House สองพันยี่สิบสี่ ครับในวันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายนนี้นะครับเรียนเชิญนะครับในช็อตแรกก็จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับสำหรับทุกๆท่านที่บริเวณด้านบนเวทีและเดี๋ยวทุกท่านที่อยู่ในระบบซูมนะครับเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวให้ท่านได้เตรียมตัวกันสักครู่หนึ่งนะครับ และขอเชิญทุกท่านมองกล้องตรงกลางค้างไว้สักครู่นะครับนี่คือการร่วมมือกันนะครับกับหน่วยงานต่างๆนะครับในการที่จะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรอบการวิจัยและนวัตกรรมรวมไปถึงการแถลงการแถลงผลสำเร็จครับจากผลงานวิจัยและนวัตกรรมนั่นเองนะครับขอเรียนเชิญมองกล้องตรงกลางค้างไว้สักครู่นะครับตอนนี้นะครับในระบบซูมครับทุกท่านครับรบกวนเปิดกล้องครับและมองกล้องค้างไว้นะครับทีมงานเราจะรันภาพไปเรื่อยๆนะครับเปรียบเสมือนทุกท่านอยู่ภายในงานในครั้งนี้กับเรานะครับแล้วก็จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันด้วยนะครับมองกล้องตรงกลางค้างไว้สักครู่นะครับ ในทุกๆ section เราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันด้วยจะเป็นแบบนี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอเสียงปรบมือกับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยนะครับ